พี่เลี้ยงกับพี่เลี้ยงเลยกาดมันทั้งสามคนนี่แหละคือว่า
พูดใจเบิ่งแน่ฮะนี่
พอเสียงละครั้งแป้งข่อยตัดทิ้งใจ
งานเลยดิ
ยัง
ยางลงเวทีเลยแล้ว คนเอิญน้ำข่อยยังบอนซ่อนเลยเลย รถแอนตาสิ้นจอดเนี่ยควักน้ำไว้ไว้จะเฝ้าไปมาเบิ่งสะก่อนข่อยยังบอนซ่อนมันสิได้ก้อนน้อยเงิน
เฮ็ดจังไดสั่น
เข้าบริษัทพุ่น
ไปหยัง
ไปหาคุณวินัยผู้ใจกว้างพุ่น
เออ
เขาเจ้าก็มีแผนกรับผิดชอบเอิญมาเบิ่งตรวจบาดตรวจแผล
เออเออ ตรวจแผลแตก
อืม
เอ่อห้าเข็มนี่กระจายไปแล้วเขาว่า
ใจแล้ว
เจ็ดเข็มนี่กระจายไปแล้ว
ใจแล้ว
ยี่สิบเข็มนี่กระจายไปแล้ว
เออ
ขอยเลยบอกว่ามันบ่เป็นส่วนทึ่งปานนั้นเลยครับข้างล่าง
เพิ่นเว้าไทยเพิ่นได้ลุงหนวด
พี่ไปวางที่
เพิ่นเว้าไทยเด้ออ่าดูช่วงครับดูช่วงนะ
ว่าจังได
โอ้ยกูบ่ได้เว้ามึงก็ว่ากูเว้าเนาะมันจะมันพึ่งผมผงสู้รถต้องหามึงเอ้ยทั้งผงสู้รถทั้งน้ำตาลหวานเยี่ยมๆแล้วมันใส่เข้าไปนั่น
เอาจ้อยกับไปน้ำสมอ
ไปตัวมันสิไปแบ่งผลประโยชน์มัน
เออ
เห็นตาไปสิได้เงินก้อนโตมันก็นำคนสิว่างหรือ
แม่น เห็นแตกหลายเนาะ
อือมาค้ำค้ำบัดสิเว้าขึ้นมาบ่จ่ายแล้วว่าซั่น
เอาสมาบ่ใจ
เขาว่าบ่มีห้อยหยิบ
มันคือว่าจังสั่น
เขาจ่ายตามเข็มเด้ เข็มละ
เข็มละ
มันบ่ได้หยิบที่ล่ะ
เป็นยังจะบ่ยินมันแตกอยู่
มันแตกอยู่ในหุ่นมันหักใน เมื่อหวังเลยข่อย
ห่วยมันสิได้เงินปัวเจ้าของน้องฮะนี่
รถแท็กซี่ก็จอดถ่ายอยู่หันเลยเลยเนี่ย
เอาเฮ็ดจังไดล่ะฮะนี่
ข่อยก็ออกหลังบ้านเขาหมดแล้ว
เออ
ลอยหนีทั้งคือเลยประคองดูโค้งเจ้าของจนหัวหอดตลาดมอสซีดแล้ว
มันสิได้เงินปัวสั่น
จังหวัดบ้านกับมั่งสังกะสีตั้งตั้ง
มั่งไปหยัง
มั่งไปขาย ขายปัวเจ้าของ
อ๋อเขาซื้อแผ่นหนึ่งเจ็ดสิบแปดสิบอยู่บ่ล่ะ
สามบาทกับบุญหัวแล้ว เขาตีว่ากันเสือกี่สีเก่า
เออ
หญ้าซุ่มว่าจะมุ่งขึ้นมาแต่เขาสุมไฟแล้วเดี๋ยวเห็นขี้เตาไอ้หากินใส่มันก็เลื่อมข้าวกู
เองไหนน้องฮะนี่ ได้อยู่ห้องใหม่เลยเนาะ
หมอแล้วก็อยู่เฮี้ยนนั่นแหละแต่ว่าหันนับดาวย่ำขึ้นนั่น
เออ
โอ้ยเจ็บก็เจ็บซ้ำก็ซ้ำแต่ปนังก็ยังบ่พอ
เออ
เหลียวเห็นแต่โอ่งแดงใส่น้ำซั่นตัว สิขายเท่านี้บ่เนี่ย
เอาบ่เสียดายน้ำบ่
เสียดายอยู่เอาทักษิณบอกว่าจมน้ำออกมาตั้งไว้พะนะ
เฮ็ดบ่ล่ะ
บ้าจังได๋ว่าแต่น้องมาที่จมน้ำได้
อ่า
หาเว่าทั่วทิพย์ตัวเด่น ก็ปล่อยน้ำออกเต็มเดินบ้านยังมีแต่เป็ดน้อยเรียนอยู่สามมือสามคืนน้ำยังบ่โบกแม่
อืม
แต่ปานนั้นยังบ่พอเลยเลยเนี่ย
เอาเฮ็ดจังได๋คั่น
ลื้อลวดน้ำไปขายอีก
ลือรถน้ำอีก
ประตูก็ขายอีกเหลือไว้แต่ไฟแขนไว้ข้างเราเท่านั้นเลยเลย
เออ
กับรีโมทเท่านั้นเลยเลยนี่จังสิจ้องไว้หยังรีโมทกดไอ้ไก่ตีกันมันก็บ่ตีให้เบิ่ง
รีโมท เสร็จเลยบัดนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาคือหามึงเอ้ยของใดมาง่ายๆถ้ามาสิเสียไปไว้เถอะ
อันได้มาเสียวสีแล้วเนี่ยขายรักษาตัวเจ้าของหมด
หมด ตายตายตายตั้งใจว่าสิเป็นแซมอีสานพุ่นเลยเลยบ่มันธรรมดาเลยเลย
โอ้ยกลายเป็นแซมมวยรวยแผลแตกละบัดอีเมียกูเอ้ย้
โอ ย
โอ้
เศร้าเศร้า
ย
ที่จริงแล้วมันมันเป็นน้ำพี่เลี้ยง
แขนน่วมซะ
เป็นหยัง
พี่เลี้ยง
บ่ต้องส่งอีกต่อไป
เอาจอยแก้ทางมวยให้บ่ถือ ว่าเขาอย่างเดียวไม่แต่กาดจะตกกับกาดจะตกเขาก็เตะหมดหมดก่อน
อ๋อเป็นน้ำพี่เลี้ยง เสื้อพี่เลี้ยงแพ้เลย
เบ้าพื้นเรื่องหมัดเรื่องมวยคอยซกจนรวยรวยบาดรวยแผล ครั้งแรกซกกับหลังสวนเขาเตะลมทวนหัวดวนเขาแจ
พี่เลี้ยงบอกมึงอย่าแพ้ลุกขึ้นแจ้ลุกทำแม่หนิงหนอง
พี่เลี้ยงบอก โอ้ยแม่หินหอยออกตาลงหอดมุมแล้วละเอา
ลุกลุกไอ้ลุก
แก้ทางมวยเห็นนะ
บ่ยากหนึ่งสองหนึ่งสองกาดจะตกสวย
หนึ่งสอง
เออ
กาดจะตก
เออ
ลุกขึ้นด้วยศักดิ์ศรีใสความตาไล่เห็นคนทอกระป๋อง อัดแถวสกมัดดังป๊อกตามพี่เลี้ยงบอกหนึ่งสองหนึ่งสอง แต่คอยละบ่สมใจปองมัดหนึ่งสองเข้าทองกรรมการ
บ่มื่นตาบ่คือไปตีทางกรรมการ
จักแล้วเพราะนั่นคือกรรมการล้มลงลุกขึ้นและเครียดให้คอยว่าลีเมีย
เครียดก็ไปตีเขา
คอยเลยละก็อดได้แซมเขาบ่ให้แต้มเพราะว่าสอบบ่ผ่านสมัยซกกับแซมสันก็คือกันนอกแต่กรรมการเลยอดเป็นแซมอีสานผู้จัดการใส่หัวสั่งเฮา
อย่าไปเสียใจการต่อยมวยมีแพ้มีชนะนะลุงหนวดเนาะแพ้ทีนี้ไฟหนาวก็แก้ไม่เป็นบ่ล่ะ
เที่ยวนาสบายเล็กน้อยก็ดูกันนอนหมู
เออถูกต้อง เออ
อีกไฟก็ให้แก่มือนัดนี้ทรงคือคู่ซกเบาเบา
ไผล่ะ
ซิ่งแซมกับรัตนพล
เออ
บอท่านดนไปกัดหูเขา เลยอดเป็นแซมเลยเฮาซกกับเขาบ่ตามเอากติกา
นักมวยผีบ้าต่อยมวยในไปหากัดหูเขา
มันขวาดบ่ว่างมันมีทางแก้เว้ย
กอดว่าว่าเขาหาทางแก้นะที่
เอาแก้แบบไหนเอา
เอ้าทีบอกซะแล้วหนึ่งสองหนึ่งสองกาจะตกกันเหลือแล้ว
เท่า หนึ่งสองเจ้าหลักขอยคนกี่ทางอยู่นั่น กาจะตกกาจะตกดูคางหอยม้วนหมดเสียแซมย้อนเจ้านั่นแหละแก่ทางมวยบ่มีหยังมีแต่หนึ่งสองกับกาจะตก ข่อยเลยละก็อดได้แซมเขาบ่ให้แต้มเพราะว่าสอบบ่ผ่านสมัยซกกับแซมสันก็คือกันนอกแต่กรรมการเลยอดเป็นแซมอีสานผู้จัดการสายหัวสั่งเฮา
ตกมวยจังเจ้านี่เขาบ่ให้ดอกแซม
คือบ่ให้ฮะ
มีแต่คอยได้ใส่เสียมมาบ่
เสี่ยวไปหยังเลยเนี่ย
ไปอัดน้ำหน้าตอนเนี้ย
ไปหาบอกเลยเอาไงก็ได้ อีกไฟก็ให้แก่มือนัดนี้ทรงคือคู่ซกเบาเบา
โชคไผ
ซิ่งแซมกับรัตนพล บอท่านดนไปกัดหูเขา เลยอดเป็นแซมเลยเฮาซกกับเขาบ่ตามเป้ากติกา จักเถือนเนาะ ได้เงินแบ่งเปอร์เซ็นต์ยังบ่ได้เงินบ่หัวซ่า ที่หลังยังมาอาศัยข่อยเด้อ
โอ้ กล้ามเป็นมัดเป็นมัดหน้าแดงหุ่นๆเนาะเที่ยวนี้
ไม่ฟิตจัดไป
อ่ะเป็นจังไดไฟต่อไป
ที่เป็นได้เศร้าโศกไหม
ไปเศร้าเห็ดหยังล่ะ
แม่นเท่าแล้ว
โอ้ยเท่ากระซกได้เห็นบ่สามารถเขายังหลบมาสก
เฮ้ยสามารถเศร้าบ่จักกี่ปีข่อยเศร้ามาสิบแปดสิบเก้าปีแล้วต่อยมวย
แม่นยี่สิบปีก็กลับมาสกได้อีกถ้าร่างกายแข็งแรงสกได้เป็นร้อยโยก
อ่ะ แมน
บำรุงร่างกายสม่ำเสมอกินอาหารให้ถูกส่วนไว้ให้สิมาสู่
ปฏิบัติถูกต้องสู่ข่อยบ่ได้ประเภทคนปฏิบัตินี่เอ้ย
กินอาหารบำรุงบ่
บ้า มันสิแพงมาได้ก็ซื้อกินได้เลยนี่
โอ้ยแบรนด์นี่เก้าสิบกว่าบาทเด้
ตอน
อ๋อกินโอวัลตินเบิ้ลใส่ไมโล
อืม
กินหยังสั่น
ซุปไก่บ่
กินอีหยัง
หวก
โอ้ย
โอ้ย
ก็แล้วว่าหวกซื่อ
กันแล้วว่าหวกเอางี้นะไม่รู้เรื่องรู้เล่าอย่างนี้เลยมีโอกาสได้กินปีนึงกินเทื่อเดียวเนี่ยช่วงระยะเขาไทยหุดตัวนี้น่ะ
หวกนี่บอก
อ่าถ้ามันกัดหางเขาเอิญหวกเลยครับลูกกบลูกเขียดได้เนี่ย
โอ้แม่น
กิโลนึงสองร้อยสามร้อยเขาก็ซื้อได้นั่น
หวกนี่นะ
เออกิโลนึงเป็นแสนแสนโตร่วมแสนพลังที่มาออมแต่ผักนั่งเลือด
อีเลิศ
ใส่ว่าจ่าสุภาพเรียบร้อยนี่เด้
โอ้ย
เออเอาเอา
คือบอกสุภาพแต่ผักนางเลิศ
หอมก็หอมแซ่บก็แซ่บของมักของสอบตั้งแต่น้อยจนใหญ่
เออ เออ เออ
หมอนั่นลูกก็เมียบ่ได้มาไต่น้ำข่อยเลยก็กินผู้เดียวเรียบ
หวกนี่นะ
ป่านนั้นยังบ่อิ่มอกอิ่มใจของตื่นว่ายามเช้าไปสั่งอีกครึ่งกิโล
เออ หวกอีก
ในน้องไม่สมมาอีก
นั่น
น้องไม่สมกับหวกมาทั้งถือกันแท้
คือกันแล้ว
มาแกงใส่กันละเลี้ยงกันรวยสวยอยู่ซ้อนสดบุ้ยคำละโตสองโตน้ำน้องไม่สมข่อยก็บ่ให้เขาเททิม
<laughs> บ่แล้ว
น้ำนั่นมันโอ้ยมาแซ่บแท้กินเข้าไปประมาณสามสิบนาทีโอ้โห
เออ โอ้
กินอาหารถึงแล้วอนามัยกล้ามขึ้นเป็นมัดมัดน้อยเนาะ
มันบ่แม่นกาม
ไม่ยังซะน่ะ
มันพิษโรคลูกมาต่อยประจำตัวข่อยนั่นน่ะกระดูกโยกกระดูกข้อนลอยไปหมดตนหมดตัวสั่งน้ำหนักเจ้าของก็บ่ได้ยืนก็บ่เปลี่ยนได้ใส่รถน้ำอยู่อยู่สามมือสามคืนยากกับลูกกับ
มันสมตายเลยเนาะจังสิกับมาบอกให้คนฟัง เนี่ยได้พิษพยาธิของจักยังไปกินอยู่สิแตกเข้าไปหลายๆที่อาหารทะเลนั่น
ทะเลพอมึงที่หวก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สั่งเอาจอยแห้งแท้เหรอ
คอยสิบอกคอยสิบอกวิธีกินอาหารให้ถูกต้องเพื่อพลังอันแข็งแกร่ง ต้องกินสัตว์อายุยืนที่สุดในโลก
ไดโนเสาร์ติ
บ้าที่สิหามาแต่ใส่มันบ่มีดอกเดียวนี่
โอ้ยไดโนเสาร์
ไม่เอากัน
มากระเบา
บ่เอ้า
มากไม่ได้นั่นน่ะ
เอาไงเนี่ยมันต้องจักเนี่ยมันจะเป็นสัตว์ได้จังไหนหมากไหม
โอ้ที่
กินมากระเบาเห็นแต่ลิงทนแล้วกิน กินเข้าไปแล้วพี่ซบไข่อุ้งปุงที่มันเป็นขี้เขียวไหม
นั่นตัวบริใส่พันร่องดีอ่ะ
เออ
จังพาลูกเจ้าไปกิน
เออ
กินเข้าไปหลายๆมันปุ้งขึ้นมานะบอกว่าเป็นภาษาคนมีแต่เยียกเยียกตอนนั้น
อย่าไปหัวซ่าเล่าสัตว์อายุยืนที่สุดในโลกคือเต่าเสื้อไข่
จักปี
สามร้อยกว่าปีตัวหนึ่งเอ้า ล่องแข็งแรงคือเต่าแข็งคือกระดองเต่า
แข็งแข็ง ถึงสามร้อยปีกระดองเสื้อมันว่าต้องแข็งขนาดร้อยปีก็เอาที่เอาที่เอาที่หลายร้อยปีแล้ว
<laughs> อันอันบักตีนไฟล่องมาเตะกระดองเต่าเบิ่งเอา
ซ้ำเตียวข้าวแห้งเนี่ย มาหักกระลองบางทีละมึงสิดะ
<laughs> สู้ได้ว่าเราความแข็งแกร่งนั่น
อ่าแต่ขากระดึงบออกซ้ำพ่อผู้ทอก็จะว่าดึงยากซ้ำดึงขาเตา
เอา
แม่นแม่นแม่น
เออ แข็งแรงบ่ล่ะเหนียวแน่นบ่ล่ะ
เออ
<laughs>
ขั้นเด็กกัดเราฝ้าบ่ห้องฝ้าบ่เหลี่ยมบ่มีว่าง
นั่น
เขาเรียกว่าใจร้อยเปอร์เซ็นต์
นั่นใจบ่
โอ้โห มันคือดีตะกี้ก็บ่บอกคอย
โอ้ย
ได้เตามาแล้วมาแกงซะเนาะไม่สมกูก็สิจังลงอีกแล้วเนาะ
คือไว้ <laughs> อย่าไปแข่งเสนอไม่สมเจ้าเห็นบ่ไอ้หนุ่มหมัดเมา
แกงใส่นุ่มมันมาโอ้กูหักสิแตกน้ำกระบาบหัวกระบอสา
อันนั้นย่าจกสู้
ยังสั่น
อันแนวเราใส่เหล่ากินน่ะเห็นบ่
พวกมังน้ำเต้านั่น
นั่นแล้ว กิ้งอุ้มลุ่มลุ่มคล่องแคล่วคือบักน้ำเต้าแข็งแรงคือเต่ามีไผสู่ได้บ่
เออ
แกงเต่าใส่หมากน้ำเต้า
แกงเต้าใส่หมากน้ำเต้า โอ้ย มันสิได้พลังตอนเผาตัวเนี่ย เห็นเต่าหมอบอยู่ข้างเตาหันน้ำเตาและไปจับเอาเต่า ก่อไฟเอาไว้ในเตา จะแกงเต่าใส่หมากน้ำเตา พอเต่าเห็นเรายกเต่ามันเดินนี้เราคงกลัวเราแกงเต่า เต่านี้ไปอยู่ห่างเตามันคงกลัวเราโยนเต่าเข้าเตา เอา มันมีแต่สาระเอาแต่ เพราะเป็ดจะกินยากแต่ยิบพิษยิบเถือกมันจะบ่ยิบขี้เท่ามากินซะเลยโอ้ปานขี้เมาเว้ย เต่าเอ้ยเต่าไม่ต้องหนีเราไปไหนหรอกเต่า กระดองอกเจ้าทำลูกเต่ากระดองหลังเจ้าจะทำพัดวีเต่า เต่ามันกลัวเข้าเต่ากัดมือเราด้วนเพราะรีเต่าเจ็บใจทุ่มใส่ต้นเสาและเนื้อเต่าใส่หม้อตั้งเตา โอ้ กินยากกินแค้นจับทั้งปากมันกัดมือฟาดไปต้นเสาฟงมาถึงหัวเขาเปิดไปถึงจานพักกระเดาเกียกกี่เท่ามวนออกลอกปานอึ้งเผา ย้อนอยากมีพลังตอนเผา เห็นเต่าหมอบอยู่ข้างเตาหันน้ำเตาและไปจับเอาเต่า ก่อไฟเอาไว้ในเตา จะแกงเต่าใส่หมากน้ำเตา พอเต่าเห็นเรายกเต่ามันเดินนี้เราคงกลัวเราแกงเต่า เต่าหนีไปอยู่ห่างเต่ามันคงกลัวเราโยนเต่าเข้าเตา โอ้ มันบ่อยากได้พลังก็สิบ่มีความเพียรดอก มันไตไปก็สิน้ำจับมันมาโลละเต่าเนี่ย เต่าเอ้ยเต่าไปต้องหนีเราไปไหนหรอกเต่า กระดองอกเจ้าทำลูกเต่ากระดองหลังเจ้าจะทำพัดวีเต่า เต่ามันกลัวเข้าเต่ากัดมือเราด้วนเพราะฤทธิ์เต่าเจ็บใจทุ่มใส่ต้นเสาและเนื้อเต่าใส่หม้อตั้งเตา โอ้ ก็จะกินยากกินแค้นปะนี้บ่กินหัวมันดอกบ่มีพลังก็บ่เอาดอกมีพลังตอนเผาหากินเต่าอากาศมันแห้งเอา
สวัสดีนักมวยเก่า
<laughs> ฟังเสียงหนึ่งบ่อยากเว้าน้ำดอกคอยนั่นขี้ข้านเว้า
เป็นหยังจังบ่เว้า
สิมันมาขายเต้านั่นจ้ะ เขาผู้อยู่ส้มเต่ามายั่วกันกินแกงเต้าอากาศมันแห้งเอา
เออ
เฮ้อ
บ่ได้มาขายเตา
โพดแล้วเบิ่งฟังเสียง
พาพี่น้องมายามเจ้า
เว้าเล่นเว้าอีหลีผู้เฒ่า
เว้าอีหลีนี่ละเจ้า
<laughs> เอาแม่นอีหลีส่วนพี่น้องบ้านเก่าต้น
จำได้อยู่บ่เจ้า
เอากระลำพ่อใหญ่เล่า
มาเจ้าคือหูจักผู้เฒ่า
บ้านสมเสา
แล้วว่าเราขึ้นว่าเจ้า
ดีแล้วละ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อผู้เฒ่า มาส่งแล้วก็เมื่อที่ละเจ้า
เอา เงินส่งค่ารถให้เรา
มามีดอกค่ารถย่างเอา
ห้าเมื่อยเฮ็ดจังไหนล่ะ
กะเศร้า เศร้าเมื่อแล้วก็ย่างเอา สิไม่คิดร้อนข่อยบ่มีทางหรอกเจ้า
นั่นตัวมือแบบเก่าอ่ะ
ตัวปื้อจังสี่สิไม่ยังนอกจากมันสิเว้า
สร้างข่อยสมบูรณ์เท่าสิถามผู้สาวเนี่ยอืมอืมมาแต่ไสล่ะเจ้า
มาแต่บ้านค่ะ
เออ
โอ้ยคิวขาด
เอาข่อยสิรู้จักน้ำเจ้าหรือบ้านมันก็หลายบ้านตัวบ้านละบ้านไหนล่ะ
บ้านอยู่จังหวัดอุบลค่ะ
อยู่ในจังหวัดอุบลเลยบ่
อยู่อำเภอเดชอุดมค่ะ
อ๋อ
อำเภอเลดอุลม
โอ้ย เดชสนอกเขาบอกว่าเลดดอก
โอ้ยบ้านข่อยเอิ้นแต่เลดอุลมล่ะ
บ้านเจ้าอยู่ใส
โยมเพื่อบ้าดิน
โอ้ทางผ่านตัวท่านนี่
บ่ผ่านจะได้ก่อนที่ไปเลดอุลมมันต้องผ่านบ้าดินก่อน
เป็นไงฝ่าฝนทางบาดิน
ลีโพด บ่เคยแดงบ่เคยแห้งดอกเขาได้ตกตกเด่นตกหัวนี่บ่เดิกบ่แดวง่ายได้ดิ้นเด่นดิ้นหัวย้อนแนว ได้อยู่ตะดอดประเภทน้ำอยู่ท้องดอง เด็กน้อยบ่กล้าแดนเด่นอย่ามันมึนอย่ามันดม
เอ้ย
เด่นเด่นน้ำเดินบ้านขี้ดินมันนังเดเองเดี๋ยวเนาะบ่ได้มึนดมคู่พันดมคู่นี่เดียดดังบ่ได้ดิดเดียด แต่น้ำไหนมันก็ได้อยู่บ่เต้าแล้วว่าน้ำมันลิ้นไหลอยู่บ่ขาดไหลได้ไหลรอยรอยรอยลงตองดองไหลลงตองดองก็ลงแม่มุ่นไหลรวยรวยโอ้ยไปหันตะไคร้ดุนดุนดุนน้ำด้นตีบด้นแดนเด้อ
โอ้บอกพี่บอกน้องเยอะเดี๋ยวไปดงเดียเด้อ
ว่าเป็นตะดงดอกน้ำหัวหันตะไคร้รวยรวยลงเดียเดียบ้าดมอันตะได้
เอ้าน้ำน้ำสิไปสิมาไปจังไดสัน
สิไปที่มาสิอย่างยังกันนอสิมาฟังบ้าดินเนาะก็นั่งซ้ำดอนตัว
บ่
นั่งซ้ำดอเด่นดอยดอยเข้าเดียวก็หอดบ้าดินหอดกระเดี่ยวไส้ก็บหัน
เขาไปยังอ่ะ
ดอเด่นตะดาดอเด่นดอหัวเป็นตันดะ
บ่
ไปเท่านี้ยังมาดอเดียนไหนกู
บ่ได้ดอเดียนข่อยนึกว่าเจ้าจะไปซื้อผักกระโดนมากินกับดาบปลาดุก
อันเฮ็ดงานหยังล่ะอยู่ทางบ้านพุ่น
เฮ็ดนาค่ะ
อันมีผู้เฮ็ดให้เฮ็ดนาซอยไปเนาะหาลังเทีย
บ่ทันมีค่ะ
โอ้ยเถ่าๆจังผู้ว่าอยู่ในสิมีสิทธิ์วะเนาะครับ
บ่ติดอกค่ะ
มีสิทธิ์
อีดา อีดาจะสไปเบ้าเด่นถอดอยที่ได้ตาย เดี๋ยวจะมาอยากเดียได้น้ำมูอีก
มี มีสิทธิ์จะบ่เอา
มีสิทธิ์
อืม
มีสิทธิ์สิเผาไว้ไว้นี่แล้ว
โอ้ยเอาไงมาตั้งเป็นคนเว้าจังสั่นปากบ่ขอบกระแท้เว้ายังบ่เก่งอกเก่งใจล้มปากเว้าไปโลดคิดอันก่อนที่
นัดอารมณ์เลย
ปิงคิงสิละสิเผาสิเผา
อืม
เฮ้ยก่อนเขาสิเผาเขาก็โยนไข่เลือกมองเขาเราก็เห็นว่ากัน
แม่น ห่วย
เนาะเนาะเอาเนาะ
บ่
จะเอา
เจ้ามันนี่ไปข้องเดียวก็ถงใหญ่นั่นล่ะ
อยู่ทั้งอุบลบ่แรงบ่แห้งที่นอล่ะเนาะ
บ่ค่ะ
บ่แดงดอก
ฝนดีลี
อยู่ทั้งขอนแก่นบ้านไอ้ก็แรงแน่พร้อมเพิ่มเลยละ
เป็นจังได๋แหละเมื่อ
เกิดมากูไม่เคยเห็นดอกแรงพ่อเฮิมเฮิม ก็สร้างเป็นคนอายเป็นแต่ ก็ว่าเต็มที่เลยเปียงเดิมปันบักฮุ้งไหมพ่อเฮิมเฮิมนี่แหละปะนะ
มันก็บ่แรงอีหลีเว้ยล่ะพร้อมเพิ่มนี่วะ
เฮ้ยจะไปว่าบ่แรงอีหลีเจ็ดปีไปเจ็ดเดือนแม่งหรอบ้านเถาใหญ่ยมบ้านป้าสานอำเภอประยืนจังหวัดขอนแก่นจักแรงบ่แรงละบ่อนเว้าพื้นกันในที่เว้าสู้ฟัง ตื่นมายามเช้าปล่อยงัวปล่อยควายออกจากคอกจากหลักถือไม้ลำปอน้ำก้นวุ่นวุ่นเด้ขี่งัวขี่ควายตกปอกไม้ลำปอเสียบปั๊บจองแล้ว
เอา คือเหตุจังสันไอ้
จองไว้แต่ควยกุจีนตัว
ที่
ล่วงล้ำคำเกินของกันบ่ได้เล่นผิดกันโลเล่น
จับกันอยู่บ่
มีการฟ้องเว้ากันเห็นผู้ใหญ่บ้านปรับไหมใส่โทษบ่เล่นล่ะ
ย้อนย้อนญาติโอ้ย
ว้ายญาติกุจีขวากุจีได้แล้วว่าแกงซะน้องไม่สมกอดน้องไม่สมตายอ้อมล้อมแม่มๆยังเสียกุจีแต่ละตัวมันยังไง
โอ้กี่ไร่พะโล้เว้ย อันคอยจองแล้วบ่อย่างนี้ไอ้
หยัง
คอยจองไว้แต่เฮ็ดเงี้ยกบคอยได้น่ะ
เขาจะได้ว่า
คอยเปิดฟาร์มเลี้ยงกบได้เลย
โอ้ขอโทษด้วยสันเอา
ไม่
คอยละวันเจ้าจองไปแกงที่สนอก
บ้าที่
ดีขึ้นกันนะถ้าหูจักเปลี่ยนกิจการถามว่าคิดต่อให้ต่อหน้ามันแรงมันแห้งฮักก็มาเปิดฟาร์มดีแล้ว
โอ้ผู้จัดการกบตัวนี้
ผู้จัดการกบ
สัมพ่อหน่าคือกบ
เป็นจังได้ได้กิจการใครแน่บ่
ครับดีครับดีหลาย
โอ้ดีใจ
พ่อได้ขายอยู่ตัว
ครับก็เมื่อเช้านี่ก็ได้ขายไปตัวนึงแล้วล่ะ
เอาสมัติพ่ออยู่พ่อกิน
อ๋อมันเหลือกินหมดได้ตัวเดียวน่ะ
บุ
โอ้ยจะทว่าเหลียกินเถินเหียออกจากห้องข่อยยังบ่จับเอาเลย
้ย โอ้ยสิแมนปนน้ำเป็นคู่ถังพุ่นละ
ตัวละว่ามันเศร้าแล้วรถสองรถผุนที่เสนอ
โอ้ยสัวขายมันค่อยเป็นเศรษฐีแล้ว
โอ้ย
อันที่ขายให้พ่อปิ้นมาซื้อมือเช้านี่นะ เกียร์ไปยังเกียร์คนนี่เนี่ย
เกียร์หยัง
เกียร์กบ
เอา บ่ได้ของแม่น้ำจึงเคยได้เกียร์
มันใส่ของอะไรมันตัวใหญ่หลาย
เกียร์แบบไรเกียร์กบเว้ามึงนี่เป็นไรนี่
เอากับขาหนากอดข้อคนนี่แล้วล่ะขาหลังกับส่วนตะขาบเตะเสเตะเสขาขีดินจวดจวดขาหลังมันน่ะ
คันเว้าปานนั้นมันก็สามร้อยกว่ากิโลพุ่นที่
พุ่นแล้วผู้กำลังพอดีบอกเอามาคืนนั่น
โอ้มันพอกินอยู่ดอกแต่ว่าท่านขายเศร้าละตัวก็พอแล้วท่าน
ไม่ พอแล้ว
<laughs>
พี่บ้านหรือบ้านอยาก
เฮ้ย
บ้านแพงบ้านต่อจ้อย
บ้านตะจ้อยอยู่บ้านยังก็
โกสม บ้านแพง
บ้านแพง
โกสมอำเภอโกสม
อำเภอโกสุม
สารคาม
จังหวัดมหาสารคาม
เออนั่นละ
เฮือนเราติดอยู่รอข้างบึงนั่น
เออเห็นว่าเจ้าเห็นอยู่บ่
หลังแลๆนั่นสิ
เออนั่นละรถอ่ะ
หาเอ้ยกูเลี้ยวไปก็ว่ามันห้างนกพิราบที่จังหวัด
สโนน้อยเรือนงามตัวนั้น
เคยเห็นว่าส่งสเปนนอน
พยายามบางที่เจ้า
ฮะ
มิตรเจอกับรถอันซุปดอกพักปอด
เอาคือ
สู้กันกิน
คือกินทั้งสั้น
มันแรง บ่มียังมิแต่ปนดอกพักปอดใส่ข้าวขวมันได้เสียบบ่น้องพนาถามเฮาไหมก็คมใจเออเสียบอยู่ได้หืนหืน
อันเอาจ้อย
ฮะ
ให้ทำเนี่ยพ่อกินนี่สิละเอา
โอ้ยอย่าไปเสียเขาหลายอายเอ้ย
เฮ้ยเจ้าสีอายผู้ใดเดี๋ยวนี้ เลี้ยวไปมันเป็นหมอคนงัวอยู่เดียวเขาว่ามันสิแรงคือเขาว่าไอ้ดินนะ
โคตร
ให้ไปขอบคุณดอกพักปอดเพียงเจ้านั่น ดอกพักปอดประทังชีวิตมาได้อยู่สู้มือมันก็ดีแล้วตัว แต่ของแม่นหัวมันงอกคือดอกพักปอด
ห้วยเท่าหามันที่พูดไปแล้วเด้
มันแมนความเขา
จะเฝ้าเสียคนฟังน้องเมาซะก่อนพี่
ฮะ
น้องบ้านผมเป็นพันๆไล่ผู้นี้พี่
เห็นอยู่หนองน่ะมีแต่พักปอดจังวะ
อืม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 
ไอ้เคยเห็นองค์กสชหลวงเพิ่นแจกป่ะหน่วยไงเถอะเด้เนาะปุ้ยสิบเจ็ดสิบแปดหามนี่จังขึ้น
อืม อืม พูดแล้ว
หมากหอยปังบ้านผมหน่วยซ้ำกันล่ะครับองค์กสช
บ่เล่นให้บ่วิลี
เว้าอีหลีเลยพี่
ปาดบังหอยปังมันหน่วยใหญ่แต่วะ
คืนเบิ่งเอาบ่หอยปัง
หน่วยสำองปาดงัดขึ้นจะละนุน้ำสิบ่บกลงเครื่องสอบคนเหลือ
จะว่าตาศอกเป็นซัวเหี้ย
ห้วยห้วยอันนี้มัน ต้มยำแกงเขาจะได้หม้อใส่เรา
บ่บ่เอาบ่ใส่หมอดิพี่
เห็นไหม
เอาเฟี้ยงที่เฮาฟาดเขาเรามา
อ้อมมาหอยเลย
อ้อมเลยจูดไม่ขีดใส่ตะลุกบึ้มบึ้มบึ้ม
ห่วย
เฮาก็ฮู้ว่ามันสุกง่ายมันเงื่งเทะเลเทะเล
เออเออเออ
พี่น้องมันก็ล่างมายู่รถน้ำมาซะแล้วก็ขวนสับใส่เลื่อยปาดใส่ก็ยู่ไปไผไปมันสบาย
หุย ห่วย เถ่าใหญ่ปานนั้นเว้าทับถมว่าเจ้าของดีกว่าเถ่าจ้อยฟังไปฟังมาบ้านเถ่าจ้อยคักกว่าเถ่าใหญ่สั่นมาหอยหน่วยใหญ่ก็กบเถ่าใหญ่ไหม
สมบูรณ์
เอาอันน้องเลี้ยงว่ามึกบเมื่อกี้นี่ยังมันสิ้นสุดเลยนั่นน่ะ
ยังกบหลุดมือพญปินติ
บ่บ่ได้หลุดมือพ่อใหญ่ปิน
ยังอีก
ที่ขายให้พ่อใหญ่ปินมื้อเช้านี่กบน้อยได้น่ะ
อันเดียว อันจังไดเขาว่ากบหน่อยบ่เบิ่ง
หัวก็สิกัดหางจากหัวมาเป็นกบสนิทเนี่ยยังมีหางสีตุ๊ปูอยู่ได้เนี่ยเต้นก็มันเป็นยุ่งเสีย เต้นเมื่อคืน
เต้นก็บ่ทันแข็ง
เออ
เออสิแมนอยู่คันมันเต้นแข็งนั่นพอยีปินบ่กล้าเกียดอกมันสิยันพอยีปินเหมียไปเลียดพุ่นล่ะ
โอ้ย ตัวใหญ่มันค่อยปล่อยกินไปไผ่เราบ้านเซ้ยตัวใหญ่มัน
ป๊า ดตะโกโลก็เรียกถึง
โอ
ค่อยเลี้ยง้ถึงสุดเลี้ยงถือรักอนามัย
ย
นอนอนอ
เสียคนไว้เถอะดอกตาตีไป
บ่เสียจังนั้นเราเว้าแบบยืนยันแบบแน่นอนเลยตาตีมังกังมังกังเห็นบ่นั่น
มักแบบตาตีบ่
อืม
พี่ เบิ้งพี่ตีบ่ตา บักหอยปังน้อยที่ผมเมานั่นหัวก็สิแกะออกจากไข่ขาวมันนี่พี่
มาหอยน้อยอีก
เออ
ปาดหน่วยไงมันสิบ่ซ้ำลงหนังนี่เด้อกัน
นี่แล้วมันหลุดมือเป็นผงมาสู่น้ำโลกหนังนี่แล้ว
โอ้ มันคือโพดก็หลอกเรียกแต่ว่า มันสมบูรณ์ครับแก
พี่เคยเห็นกุจีอยู่บ่
เออ
เคยเห็นกุจี
บ่เคยเห็นจังไหนกอดน้อยมาสมนอนตาย
มันมันซุ่มนั่น ซุ่มขอเลี้ยงไว้ตั้งหากเลย
ฮะ
โอ้ยข่อยก็สงสัยอยู่ดอกบ้านเอาจ้อยนี่
ไปเบิ้งที่พี่เลย
ฮะ
ไปเบิ้งบ้านน้องวะ
เพียง
เคยเห็นกุจีอยู่ตัว
เออเออเออ
ทางรปชไทยเขาบ้านน้องมิแต่แต่กุจีไทยบึ้มบั่มบึ้มบั่มอยู่นี่ไปเบิ้งที่ไอ้
อย่าว่าเป็นเลนไหล
อีหลีเลยเนี่ยเงาทมนี่
เอาไปได้ใส่รถตีสัน
ฮะไม่ได้ใส่รถจักคันนี่เลย
แม่นเหมือนนั่น
แม่นมัดเงาทมมันงัดตัวละเงาซะนี่
ป้า อันอันอันมือเงี้ยวๆกงจงกงจงเนี่ยแม่งยงโยตีเอา
แม่งยังโยเลยแม่งยังโยเลย
บุ้ยมาโพดมาโพดแต่ละเหรอ
ไม่
ป้า
เสียคนไว้พะโลเนาะ
บ่เสียจังไหนมันหังว่าตาตีคักก็เก่า
อันจริงอุ้มลุ่มอุ้มลุ่มอยู่นั่นมันจริงเบ้ามาเลยนั่น
พุระ
จริงเบ้ามันจะเฮ็ดเบ้าเลยนั่น
พุระ
แนวบนถนนนั่นน่ะ
อุ้ย
โอ้ยสมาเสียคนไว้แต่เจ้าไม่อาย
อันขีดหน้าไปเปียกกันเหี่ยวมันนั่นเหี่ยวมันนั่น
ว้าย อุ้ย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 
บักคานี่พอลวงไปอีกแล้วปะนะ
อุ้ย
ขันจุดจี้ตัวใหญ่ไปน่ะเจ้าขึ้นเบื้องด้วยนิ่งหน่อง
เอา
ย่ามอยากขวจุดจี้กินเจ้าสิได้กระทะใสเท่าใหญ่ไหนงาน
เอาก็เปียกหอยเจ้านั่นนี่
โอ้แมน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 
พี่เคยเห็นไข่มดแดงอยู่บ่
เออเออเออ
ปกติมันสีน้อยๆหนึ่งได้เป็นบ่
อืมอืม
มานี่เคยเห็นรถแก้ถังแก๊สบ่สิบแปดล้อนั่นน่ะ
เห็น เออ
วัตถุไวไฟนั่นน่ะ
เปีย
ซ้ำนั่นแหละไข่มดแดงอ่ะ
ซ้ำถังนั่นน่ะ
อ้า
ป๊า ด
โอ้ยผู้เสียก็จะมันปาดเป็นตะปากสีไข่เนาะ
เฮ้ยมันโมเป็นตะเสียนี่แหละเอา
เจ้าก็คืดบังเนตีอายใครไงปะนั่นเจ้าสิกินจังไดเถ่าไงเอา
เออเออแมนแมน
มันจะขึ้นยากอย่างห่อเข็มหยอปั๊บแต่ละกระบีบใส่ถ้วยปอดมันเต็มถ้วยเขาก็ยางหัดไว้พี่น้องมาหลายแถวบีบใส่หมอเละๆๆๆเขาเต็มมันก็ยางหัดไว้กินหมดปี
เออ ก็ โอ้โห
พี่
ป้าจะต้องมาบอกเป็นแต่สมบูรณ์ก่อน
พี่เคยเห็นบ่อันถังน้ำประปา
เออ ยังอ่ะ เออเออ
สูงขนาดไหน
เออ
ใหญ่ขนาดไหน
เออเออเออ
ซ้ำนั่นละ
ไม่ยังอ่ะ
ถังประปา
กูจับพิรุธได้แล้วคุยไปคุยมาเสียงเย็นไว้เห็นส่วนคาว่าแม่นคนขี่คุยใส่กันซื่อๆคือว่าไหนนั่งแมนบ่แต่ว่าคนขี่คุยบ่
ค่ะคุยอยู่ค่ะ
เออ แมนแมนแมนจับได้แล้วประเด็น
บ่ได้คุยได้เรื่องจริงเด้
โคตร
จักเฮ็ดหน้าเป็นหรือบ่
นั่น
โอ้ยเรื่องแค่หน้าข่อย
สมบ่ประเด็นที่เว้ามากเขาบ่ได้สนใจเลยเขามาคนเศร้าหน้าพุ่น
โอ้ยบ่ได้เรื่องแค่หน้าข่อยรับตาไทยก็ได้
โอ้โห
คล่องขนาดไหนข่อยเอา
โอ้ยก็ขี่ข้านนี่แหละจังรับตาไทยยาน้ำกลนงัวคุ้ยเลยแต่มันจะพาไปนะ
บ่แม่นขี้ไข่
จักหุดจักห้ามจักหยังไปเรื่องมนุษย์
มันคล่องหลายน่ะนะมันคล่องหลายรับตาไทยก็ได้นะบ่มีห้ามบ่มีนั่นนี่อันหน้าหลายปานใดทั้งหมดหน้าเจ้า
เออ เออ
สองร้อยไร่ค่ะ
สองร้อยไร่
เออ
ปาดฟังเด้อล่ะหน้าหลายอายบ่มักมักแต่หน้าหน่อยๆพอได้เฮ็ดกินข้าวหมุย
เออ โอ้ย อ้าวเอ้ยเอาไปว่ามันคนขี่ข้านนี่ดีอ่ะ
ขี้ข้าน
เอ้ยน่าหลายบ่มักกว่านี่แม่โอ้ย
ฟังเสียงเว้าก็หูตัวพี่
น้อ
คนขี่คุยคนขี่คัน
เออ
คอยนี่เป็นจังลูกสาวหน้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยล่ะ
เออ
<laughs> ประเภทไทยหน้าบ่ว่าตะลับตาจากเมบไทยหุ่น
อืม
<laughs>
พูดล่ะ บ่จังมื่นล่มนี่บักปอบเนี่ย
ฟังเด้อล่ะหน้าหลายอายมากมาก
เออ
อายคือเบิ่งคักๆสิขายมันไปสื่อรถ
โอ้ยเตรียมล่างเตรียมผานเขา
นี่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  สิมาปอบมาหลอกเขาตัวเนี่ย
เออ
ละให้ถามอีหลีเนี่ยหน้าสองร้อยไรเฮ็ดแล้วบ่
แล้วอยู่ค่ะ
แล้วพอมูอยู่บ่
ค่ะ
แล้วเริ่มจากเดือนไหนไปใส่ให้เว้าสู่ฟังนะข่อยงืดเลยบาทเนี่ย
ค่ะ
สิได้จื้อไม่ทั้งขอนแก่นซั่นดอก
โอ้ยสักแล้ว
มันบ่แม่นซาก
ข่อยบ่ได้ซัก
กุจีกำลังเททางนั่น
บ่แม่นกูจี้
แม่งสั่น
ข่อยฟอดบ่ข่อยบ่ได้ล่ะ
โอ้ยบ่มีดอกคนฟ้อนแบบนี้ หาบ่ นั่นเห็นบ่กบออกหาเงียแล้วนั่น
ละยามเดือนหกฝนตกจน ผู้ว่าเป็นยามฝน ชาวบ้านโนเตรียมท่า
เอ้เดือนหกยามฝนเดี๋ยวเขาจึงเตรียม
แม่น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 
เอาข้าวปลูกลงมา พร้อมทั้งไทยหุดปีนกำจัดหญ้าให้เน่าตาย
เขาต้องไทยหูสะก่อนแล้ววะ
เออ
และเบิ่งข้าวปลูกแส่ไว้มันออกโนจังเตรียมการ
เออมันออกนอนสักวัน
ข้าไทยดีพอประมาณ
เวลา
จังหวานยายลงแปลงกา
เออนี่คือขั้นตอนการเฮ็ดหน้าเขา
สิได้จื้อไว้ก่อนนะ
นาเอ้ยนาถึงคราหน้าฝนทุกปีฝูงชนย่ำรู้ดีหน้าที่ต้องทำยามฝนใส่ปุ่นใส่ปุ๋ยขยันมันทำทุกคน รักอาชีพชาวนาหน้าที่ของตนทำไปไม่บ่นเปียกฝนอดทนสู้เอา กล้าหวานเอาไว้งอกงามสมใจ พวกเราถอนไปปักดำเรียกเป็นต้นข้าวชาวนาหน้าฝนเหนื่อยกายไม่เบาก่อนมาเป็นข้าวพวกเราทุ่มแรงตรากตราม ปักดำแล้วฟังเสียงคนเศร้าเฮาได้พักผ่อนนอนนากินบ้านเก็บกาสิ่งไทยจากนั้นได้พักผ่อนนอนเต็มเก่าอยู่นาเขียวงามของฝนลิ้นย้อยคนตาย้อยหาป่าไปของถือเบ็ดถือมองเดินย่องออกทงง้อมง้อมคำคอยอยู่กลางทุ่งทงนา กลางพรรษาหน้าฝนทุกคนเสร็จงานวันพระพากันเข้าสู่วัดวาอารามหนุ่มสาวคนแก่นั่งกันเรียบงามนั่งฟังคำสั่งสอนของพุทธองค์ อีกไม่นานพรรษาครบสิ้นสามเดือนต้นข้าวก็เตือนตั้งครรภ์ออกรวงหางหง ฝนฟ้าตั้งลาฝูงปลาหลังลงสู่จุดประสงค์ที่ตักน้ำคลองน้อง ลมตึงมาเตียนไปไหม ลมตึงนี่มาเตียนไปไหมคนทั้งหลายเอ็นไปหน้าเอียวนุ่มสาวเคยคุยความเกี่ยวไม่มันแต่งแน่นอนแดดอ่อนๆลมมาเย็นสวยแดดอ่อนๆลมเย็นสวยๆเบิดฝนอวยยามหนาวมาต่อเศร้าหน้าเตรียมตัวถือเขียวพอ